วันนี้ห้องเราคึกคักมากค่ะ เรียนคลาส meso บี บี Glow เทคนิคเกาหลีเต็มห้องเลย นักเรียนมาจากไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่เชียงเมียงเมืองอาอำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองค่ะ
จากหาดใหญ่ค่ะ
ร้านอะไรคะ
ร้านเดอะวันค่ะ
เดอะ
มีสองสาขานะคะ มีที่หาดใหญ่และสงขลาค่ะ
ค่ะ ร้านเดอะวันนะคะ อยู่ใกล้อะไรเอ่ย
อ่าสาขาหาดใหญ่อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมกินเอ้ยอะไรนะตลาดอาเซียน
ตลาดอาเซียนค่ะ
จากชุมพรค่ะ
ชุมพร
มีสาขาอยู่ที่ชุมพรนะคะ
อ่าชุมพรนวดหน้าทุกอย่างเลย นวดแก้อาการนวดไทยครบวงจร หลังสวนอาจารย์เฟื่องชุมพรโซยอนมาจากไหนคะ
พัทยาค่ะ
พัทยาร้านอยู่หลังโรงพยาบาลกรุงเทพใช่ไหมคะ พัทยามีบริการ บี บี Glow แล้วนะคะ อ่า เปิดให้บริการที่เมืองอะไรคะ
อ่าบัสตันเมืองเพิร์ธค่ะ
เพิร์ธนะคะ นี่ติดต่อเข้ามานะคะใครอยู่ใกล้ละแวกนี้นะคะ สามารถเข้าไปรับบริการทำ บี บี Glow meso หน้าใส เทคนิคเกาหลี สู่ต้นตำรับเลยค่ะ The Magic Academy สอน meso บี บี Glow เทคนิคเกาหลี รังสิตปทุมธานี